สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหาเงินนะคะ แบบได้ฟรีๆค่ะ เข้า PayPal นะ ก็คือแอปที่มีชื่อว่า เดียว เอ้ย อะไรวะ เขาชื่อว่า Dealroll นะคะ ก็เนี่ย Disro ก็หาใน Play Store ทั่วไปนะคะ ก็เออก็มันจะขึ้นเป็น Disro นะคะ Disro Disro นะคะ ก็จะเป็น Disro Earn Real Money นะคะ แบบว่าอันนี้นะคะ ก็ โอเคนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ กดเข้ามาตรง Disro แล้วก็ทำการสมัคร กด Register ก็สมัคร แล้วก็กด Play ตรงนี้เล่นๆนะคะ เล่น เล่น เออ ไม่ใช่เล่นเล่น เล่นนะคะ ก็เสียงดังไปหรือเปล่า ก็จะคือการเสี่ยงค่ะ เสี่ยงโชคว่าคุณจะได้ไหม <coughs> อ่า สมมติคุณวินนะคะ แล้วดูตรง ตรงเองเหรียญตรงนี้นะคะ เรามีสองร้อยยี่สิบหกนะคะ ถ้าเรา ก็แบบผิดว่ะ นะคะ สองร้อยยี่สิบหกนะ กดลง กดไม่ได้ว่ะ ขึ้น โอเค นะคะ เนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็จะเพิ่มไปด้วยนะคะ ก็คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คือเพิ่มมาหนึ่งแต้มนะคะ ถ้าเราเก็บตรงนี้ครบสี่อันนะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ มันจะขึ้นมาตรงนี้ ถ้ากดนะคะ ก็จะได้ประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงแปด เหรียญนะคะ ก็เล่นง่ายๆนะคะ แล้วสมมติถ้าตรงนี้คุณลดจนหมดนะคะ กด กด โอ๊ย เอา เอา กดบวกได้นะคะ กดดูวิดีโอค่ะ มันก็จะขึ้นวิดีโอ คือถ้าดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอคือจะได้สิบ stamina stamina นี่คือพลังงานนะคะ โอเค ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ พยายามอย่ากดออกนะคะ ถ้ากดออกคือคุณจะไม่ได้เลยนะคะ ก็ <coughs> ดูวิดีโอไปนะคะ ดูไปนะ โอเคค่ะ ก็คือแบบว่า อ่ะ เห็นไหมคะ stamina คุณจะเพิ่มมา ตอนเมื่อกี้มี สิบสาม ก็เพิ่มมา สิบ เป็น ยี่สิบสาม นะคะ โอเค จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ไอ้ยา ไอ้ควาย คือมันเล่นยากมากนะคะ กว่าจะได้แต่ละอันนี่คือแบบ ต้อง ต้องดวงมันต้องมาอะไรทำนองนี้ค่ะ ดวงคือมันต้องมาแล้ว แหละนะ ถ้าดวงไม่มานี่พี่ไม่รู้จะไม่รู้จะบอกอะไรแล้วอะ โอ๊ย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของการแลกเงินนะคะ ก็ กดตรงนี้ค่ะ เวลาแลกเงินนะคะ กดตรงนี้เลย รูปมือค่ะ กด กด โหวตไว้อะค่ะ กดโหวตไว้ อ่ะ ก็จะมี สองพัน แต้มแลกหนึ่งดอลลาร์ หกพัน แต้มสามดอลลาร์ หนึ่งหมื่น แต้มห้าดอลลาร์นะคะ ก็ คุ้มไหม คุ้มนะคะ ก็ ซื้อบัตรทรูได้เลยแหละนะ เฮ้ย กูบ้า อ้า ไม่ได้อะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือ อย่าหัวร้อนละกันเนาะ เพราะมันก็ไม่ได้เอามาง่ายๆแล้วนะคะ ก็คือมันจะมีโฆษณานะคะ หนังเล่นสองครั้งจะมีโฆษณาขึ้นหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือ ก็โอเคแล้วแหละเนาะ เนี่ยเห็นไหม อย่างสมมติคุณเล่นอันเนี้ย แล้วคุณถูกใช่ป่ะคะ มันก็จะไม่มีโฆษณาขึ้น แล้วคุณถูกอีกก็คือจะไม่มีโฆษณาขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณผิดเนี่ยจะมีโฆษณาขึ้นนะ ลงปะ เนี่ย สมมติน่ะเราผิดนะคะ ก็คือจะไม่มีโฆษณาขึ้น แล้วครั้งที่สองเนี่ย เรา ผิดนะคะ แล้วก็จะมีโฆษณาขึ้น แต่อันนี้เราถูก เนี่ยเห็นไหม จะไม่มีโฆษณาขึ้นถ้าเราถูกนะคะ ก็ เอ้ย ขออีกอันนึงเร็วๆ please please ได้ อ่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ ตรงรูปมือจะมีหนึ่ง เมื่อกี้มีส่วนกดเข้าไปนะคะ แล้วกดคำว่า start นะคะ กด start แล้วก็กดย้ำๆค่ะ เอานิ้วอะไรก็ได้กดย้ำๆ อ่ะ ได้แปดนะคะ ก็คือถ้ากดย้ำๆนะคะ ก็จะได้แปดคอน แล้วก็เจ็ด เจ็ดคอน แล้วก็อีกห้าคอนนะคะ ก็คือ สมมติถ้าคุณกดแบบ แบบ น้อยค่ะ ก็คือจะได้ห้าคอน ถ้าคุณกด เอ่อ กลางก็จะได้เจ็ดคอน ถ้ากด กดเยอะก็จะได้แปดคอนนะ กดข้ามไปเลย ข้ามตรงนี้นะคะ กดข้าม โอเคค่ะ ก็ จะเพิ่มมาเป็นตรงนี้ค่ะ สองร้อยสี่สิบหก นะคะ ก็ ค่ะ ก็ โอเค ก็เล่นได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือเล่นเล่นได้เรื่อยๆเนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จะมีแอปอะไรที่หาเงินมาให้อีกนะคะ ก็ติด โปรดติดตามชมนะคะ ก็ ติดตามชมกันด้วยนะคะ ว่าจะมีแอปอะไรมาหาเงินให้อีกเนาะ คือแอปบางแอปก็คือจะว่าคือแบบ เหมือนจะหลอกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ